สวัสดีค่ะ มาเด้อ มากินส้มรอบดึกค่ะพี่น้องค่ะ แจ่วปลาแดกเฮา กินส้มเด้อ กินส้มแซ่บๆ เด้อ มาเด้อ มาเด้อ กินก่อนเด้อบัดนี้ ลงมือเลย จักหยังย่างไปย่างมา อยากกินส้มพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีหยังดอก โรคคนแก่เนาะ โรคคนแก่อยากกินส้ม แม่นละวะ เนาะ มา มา <laughs> น้ำลายไหลแล้ว ยังไม่กินน้ำลายไหลแล้ว ส้มหมากปิง เออเนาะ หมากลิงปิงเนาะ กินแล้วไหม บ่กินบ่
น้ำลายไหลแล้ว
น้ำลายไหลละ ไหลกินเลยเนาะ เก็บเอาจากต้นสดๆ เลยพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างห้อง ชื่อว่าหมากส้มมีเบิด กินแล้วก็นอน <laughs> ตื่นมาระบายดี เพื่อระบายยากตอนเช้าเรากินลิงปิงเด้อพี่น้องเด้อ เขาหลับเบิดแล้ว เฮาลุกมากินส้ม ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วน้องแพรวาฝากมาให้ <laughs> ข้าวคั่วน้องเขาก็อุตส่าห์ตำมาฝากเนาะ ขอบใจหลายๆ เด้อน้องแพรวาเด้อ ยังแต่ข้าวคั่วนี่ล่ะ พี่แต่ยังกินไม่ได้เบิด ปลาจ่อมเบิดตั้งแต่มื้อแรกเลย บ่แม่นมื้อแรก อาทิตย์แรก เอาไปกินบ่อนทำงานเนาะ มันก็เลยเบิด เว้ย แบ่งเพื่อนกินนำ กินคนเดียวก็กินบ่ทันเนาะ มันส้มหลาย แต่ก็แซ่บได้น้องแพรวาเอ้ย แซ่บแซ่บจ้ะ ส้มปลาจ่อม หน่วยใหญ่ๆ บ่กินหน่วยใหญ่ กินหน่วยน้อย หน่วยใหญ่น้ำมันหลายโพด แซ่บเลยพี่น้อง น้ำจิ้มค่อยก็ได้ ลูกสาวอะอดบ่ได้ อดบ่ล้นทนบ่ไหว ลูกสาวอดบ่ล้นทนบ่ไหว เห็นแม่กิน น้ำลายไหลว่าซั่น อยากเนาะ คนแก่กันแบบนี้พี่น้องเอ้ย บ่หวาน บ่กินหวานก็กินส้ม เมื่อยหลายมื้อนี้ เลยอยากกินส้ม ปีนต้นตั้งแต่เช้ายัน 6 โมงแลงเนาะ เกือบบ่รอด แซ่บ หมากเผ็ดก็มาแต่สุรินทร์ พริกป่น มีแต่แนวมาไกลๆ พริกป่นมาแต่ บ่แม่นสุรินทร์นะ บุรีรัมย์ อันข้าวคั่วมาแต่โคราช <laughs> ปลาแดกมาจากจังหวัดอีหยังเนาะ ลืมละ ของแม่ติ๋ว เป็นได
เดี๋ยวเอาส้มกัน กินอะไร
กินอะไรอ่ะ กินส้ม อยากกินส้มเนาะ ส้มรอบดึก กินบ่ อยากอะสิท่าจึงออกมา เห็นนอนแล้วเนาะ ได้ยินเสียงอะไรดิ มันแจ๊บๆ ไปสิ เพิ่นเลยอด บ่ได้ อดบ่ล้นทนบ่ไหว มีแต่คนอดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่กินแล้วก็ยาก กินส้มก่อนนอน เอาละ มันสิยาวสิยืดเนาะ พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มกว่าแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เจอกันใหม่พรุ่งนี้เนาะ สวัสดีค่ะ